อันยองฮาเซโย วันนี้ผมก็จะมาทำ Vlog หนึ่งวันสำหรับเด็กสายอาชีพนะครับ สาขาที่ผมเรียนก็ช่างยนต์นะฮะ ก็เรียนหนักครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันเลยนะครับ
เอ่อตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ยก็เอ่อค่อนข้างจะอากาศดีเลยครับไม่ร้อนแขนนะฮะปกติมานี่แขนไหม้เลยนะ <laughs> ใช่เราก็ไปดูกันเลยนะครับวันนี้ตื่นสายแล้ว
ตอนนี้ผมก็ถึงวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการเตรียมความพร้อม ล็อกรถนู่นนั่นนี่ก่อนที่จะเข้าวิทยาลัยนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปในวิทยาลัยกันก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน ก่อนเราก็จะไปหาเพื่อนก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปเรียนพร้อมกันนะฮะ ไป let's go
สวัสดีครับ
ขณะนี้ผมก็ได้อยู่กับฝูงเพื่อนสองตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็ รอเข้าเรียนกันเลยนะฮะ ระหว่างรอนี่ก็ พากันเล่นกงเล่นเกมกันไป ส่วนผมก็จิบเย็นๆชิลๆ
ทำใบงานวะต้นไม่ทำหรอ
สำหรับ
จะล็อกเหรอ
เลย
นี่จะไม่เกินสองร้อยนะประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้า ไม่เกินสองร้อย เห็นไหมครับ เกินไหม
ไม่ครับ
เห็นไหม ขีดปุ๊บต้องเป็นไฟระวังอย่างเดียวไม่เกินสองร้อยนะ ประมาณนี้ครับ ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับ ถ้ามาจากเครื่องจริงๆก็ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย จะฟึบเลย
ทำงานเสร็จแล้วเราก็มาพักกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะขึ้นไปเรียน อีก แล้วก็ลงมาพักเที่ยงกันนะฮะ คาบบ่ายเราก็ยังอยู่กับเอ่อเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนเดิมนะฮะ จนมาถึงสี่โมงแล้วเราค่อยเปลี่ยนวิชาไปเรียน หน้าที่พลเมืองฮะ ขณะนี้เนี่ยผมเอ่อก็ได้ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งแล้วอีกสามสิบนาทีพวกเราจะจบคาบสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านกันนะฮะ ระหว่างนี้ก็รอเพื่อนๆไปนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นเวลา หกโมงครึ่ง นะครับ ต่อไปเราก็จะทำทำการกลับบ้านกัน ซึ่งเป็นเวลาสวรรค์ของทุกๆคนนะฮะ สำหรับคนที่เรียนอยู่นะฮะ สำหรับใครที่เรียนสายอาชีพอยู่ก็นั่นแหละฮะ คงรู้ๆกันอยู่ สำหรับคนที่อยากเรียนก็คิดดีๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำมาเป็นแนวทางสำหรับคนที่จบมสามแล้วจะเลือกเรียนสายอาชีพนะฮะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะเนาะ ก็ธรรมดาแหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ